คิดถึงเขาทักมาหาเรา สวัสดีค่ะทุกท่านค่ะ จอมพาทุกท่านเข้ามาชมที่ดินวิวเขาใหญ่ ที่นี่คือวังกระโจมนครนายกมรดกธรรมชาติค่ะ วังกระโจมเป็นที่ดินแนวสวนเกษตร ต้องเรียกว่าเป็นสวนเกษตรใกล้เมืองวิวเขาใกล้กรุงเลยค่ะที่นี่ ตอบโจทย์คุณลูกค้าที่มองหาที่ดินแนวบ้านสวน แนวสวนเกษตรที่โอบล้อมไปด้วยธรรมชาติ อากาศดีๆ และก็เดินทางจากกรุงเทพใกล้ๆ ที่นี่วังกระโจม นครนายกจะอยู่แค่ปากซอยค่ะคุณลูกค้าค่ะ ต้องถือว่าใกล้มากเนาะ วังกระโจมนะตอนนี้เรามีที่ดินแปลงสวยๆ แปลงดีงาม แปลงโรแมนติก ขนาดเริ่มต้นที่ หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า ตารางวา ถึง สองร้อย ตารางวา ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ สี่พันหนึ่งร้อย บาทต่อตารางวา ถึง ห้าพันห้าร้อย บาทต่อตารางวา คุณลูกค้าสามารถสดได้ค่ะ โฉนดพร้อมโอน หรือคุณลูกค้ายังไม่พร้อมสด เราก็ให้คุณลูกค้าสามารถผ่อนได้ สามถึงห้า ปีค่ะนะคะ คุยกันได้เจรจากันได้ทุกเงื่อนไข วังกระโจมที่ดินวิวเขาใหญ่นะคะ วาเลนไทน์นี้คุณลูกค้าหาที่ดินแปลงสวยๆนะคะ ให้คนที่รักสักแปลง วังกระโจมนครนายกมรดกธรรมชาติ ศูนย์หกสอง หนึ่งห้าเจ็ด สี่สี่สี่เก้า คิดถึงเขาทักมาหาเราขอบคุณมากค่ะคุณลูกค้าที่รักค่ะ